วัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ทวงใน EP ที่ 8 สำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทางโมโนแม็กซึ่งปัจจุบันมีให้รับชมแบบพรีเมียมถึง 10 EP แล้วนะครับ ทวง EP ที่ 8 เรื่องราวตัดมาในตอนที่แพรเธอได้เอาฮาร์ดดิสก์ไปให้กับโดมที่ห้อง แต่ว่าเธอบังเอิญได้เจอว่าโดมกำลังอยู่กับปลาย โดมจึงให้แพรนั้นเข้ามาในห้องก่อน แต่แพรเพียงแค่ยื่นฮาร์ดดิสก์ให้กับโดมเท่านั้น และบอกว่าต่อไปคงไม่ติดค้างอะไรอีกแล้ว และเธอก็ขอตัวกลับ เมื่อปลายได้เห็นแพร เธอจึงถามโดมไปว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นใคร โดมจึงบอกว่าคือคนที่ต้องการเล่นงานพวกมันเหมือนกัน เธอได้เอาฮาร์ดดิสก์ที่มีคลิปวิดีโอของศักดิ์มาให้ แต่ว่าปลายก็กลัวว่าโดมจะถูกแพรหลอกเพราะว่าโดมไม่รู้จักแพร แต่โดมก็บอกไปว่าไม่ต้องเป็นห่วง เขาเคยเห็นแพรเล่นงานพวกมันมาแล้ว หลังจากนั้นโดมก็ได้เห็นคลิปไลฟ์สดของกลุ่มคนที่แยกแยะไม่ออกระหว่างคนทำผิดกับแม่ของคนทำผิด พวกเขาได้ไปรุกรานแม่ของศักดิ์ซึ่งโดมเมื่อเห็นเข้า เขาก็เป็นห่วงแม่ของศักดิ์จึงรีบเก็บข้าวของและตรงไปช่วยทันที หลังจากนั้นหมอบัวก็ได้โทรหาแพรบอกให้ดูไลฟ์สดที่เธอนั้นส่งให้เดี๋ยวนี้เลย แม่ของศักดิ์กำลังถูกรุกรานอยู่ โดยที่คนพวกนั้นพูดจาไม่ดีกับแม่ แถมยังหาว่าแกไม่สั่งสอนลูกชายอีก ซึ่งตัวของแม่นั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และเกือบจะเอาไม้กวาดฟาดพวกมัน และบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกของเธอ ลูกของเธอเนี่ยทำดีเพื่อสังคม ลูกเธอเป็นคนดี มีสิทธิ์อะไรมาด่าลูกของเธอแบบนี้ และแม่ก็เก็บตัวอยู่ในบ้านจนค่ำมืด ซึ่งในคืนนั้นทั้งแพรแล้วก็โดมก็ได้มาจอดรถเฝ้าอยู่ทางหน้าบ้านของแม่ ขณะนั้นเองหมวดก็ได้โทรมาหาโดม บอกเกี่ยวกับเรื่องที่โดมต้องการจะเปิดโปงคดีฟอกเงินของวิเศษ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตำรวจที่ดูคดีนี้ถูกย้ายไปประจำการที่อื่น หลังจากนั้นพวกคนที่ถูกแม่ของศักดิ์ไล่เมื่อตอนกลางวัน พวกมันก็ได้กลับมาแล้วก็เอาระเบิดปาเข้าไปที่ด้านใน โดมที่ได้เห็นจึงมาขับไล่พวกมันออกไป ทางโดมและแพรจึงพยายามเคาะประตูเพื่อให้แม่นั้นเปิด แต่แม่ก็ไม่เปิดประตูออกมา ทั้งคู่จึงเข้าไปที่ด้านหลังร้าน แล้วก็เข้าไปช่วยแม่ที่นอนสลบกลางหมอกควันอยู่ โดมจึงรีบโทรเรียกรถพยาบาล ซึ่งขณะนั้นวิเศษก็กำลังดูข่าวที่นักข่าวมาที่สถานที่เกิดเหตุมากมาย โดยที่นักข่าวได้รายงานข่าวว่าคนที่มาช่วยแม่ของศักดิ์เอาไว้ไม่ประสงค์ออกนามว่าเป็นใคร ซึ่งจินที่กำลังดูข่าวอยู่ เขาก็เห็นว่าแม่ของศักดิ์ได้ถูกนำตัวขึ้นรถพยาบาลไป แต่ว่ากล้องก็ถ่ายไปติดหน้าของโดม จินจึงรู้ว่าโดมยังคงวุ่นวายเกี่ยวกับพวกเขาอยู่ ในตอนที่แพรได้เข้าไปช่วยแม่ของศักดิ์ก็ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บจนศีรษะแตก ซึ่งหมอบัวก็มาทำแผลให้กับแพร แพรจึงถามหมอบัวไปว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องจริงไหมหมอบัวจึงบอกไปว่าคำถามนี้คนที่ตอบได้มีเพียงแค่แพรคนเดียวเท่านั้นแพรจึงเอามือไปจับที่หลังใบหูของตัวเองแล้วก็คิดในใจว่าใบหน้านี้อาจจะยังไม่มีประโยชน์สำหรับศักดิ์แล้วก็ตั้มแต่คนต่อไปมันจะมีประโยชน์มากๆซึ่งนั่นก็คือจินนั่นเองเรื่องราวตัดไปที่จินขณะที่เขากำลังเดินควงแฟนสาวที่มีชื่อว่าดาวอยู่ซึ่งดาวเป็นรักแรกของจินที่เขานั้นเพิ่งกลับมาเจอกันใหม่และจินก็จีบดาวและพาดาวมาเดทดาวเธอเป็นสมาชิกที่สปาที่ตอนนี้แพรได้แฝงตัวเข้ามาจนสนิทกับดาวขณะที่ดาวกำลังจะแต่งตัวเพื่อไปเดทกับจินอีกแพรจึงมาอาสาทำผมให้กับเธอซึ่งก็ทำให้ลุคของดาวนั้นเปลี่ยนจนทำให้จินนั้นตกตะลึงไปเลยและแพรก็ออกมาจากสปาเมื่อจินได้เห็นแพรเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากแพรเธอทำท่าทางว่ารู้จักกับจินและบอกกับดาวไปว่าเธอเคยเป็นแฟนเก่ากับจินซึ่งจินก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเท่าที่เขารู้คือแพรไปอยู่ต่างประเทศแพรที่ว่านี้คือแพรตัวจริงนะครับที่เป็นน้องสาวของหมอบัวเมื่อก่อนเธอเคยคบกับจินก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไป โดยที่จินไม่รู้นะครับว่าแพรคนนี้คือลินินที่ศัลยกรรมมาแพรจึงบอกกับดาวไปว่าสาเหตุที่เธอเลิกกับจินคือมันนานจนจำไม่ได้แล้วแล้วก็บอกกับจินไปว่าให้ดูแลดาวให้ดีด้วยจินจึงรีบขอตัวไป ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังสวีทหวานกันอยู่จินก็เหม่อลอยเพราะคิดถึงเรื่องของแพรดาวจึงถามไปว่ากำลังเหม่อคิดถึงใครอยู่เหรอหรือว่าคิดถึงแพรเพราะกลับมาเจอกันใหม่ๆอาจจะมีถ่านไฟเก่าแต่จินก็บอกไปว่าเรื่องของเขากับแพรไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วและจินก็บอกว่าเดี๋ยวเขาให้คนขับรถไปส่งเขามีธุระต้องไปที่โรงพักจินก็ได้พยายามติดต่อไปหาศักดิ์จินได้บอกไปว่ารับสายแล้วไม่พูดเป็นอะไรมากหรือเปล่าถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้อยู่เขาจะไม่ยุ่งจะไม่ช่วยอะไรอีกแล้วต่างคนต่างอยู่ไปเลยหลังจากที่จินเข้ามาในที่ทำงานลูกน้องของเขาที่มีชื่อว่าบอยก็ได้มารายงานกับจินเรื่องที่ตามคลื่นสัญญาณโทรศัพท์มือถือของศักดิ์โดยที่โทรศัพท์ของศักดิ์มีเพียงสายของจินเท่านั้นที่โทรเข้ามาแต่ได้เจอเบอร์โทรศัพท์ลับอีกเครื่องหนึ่งซึ่งเครื่องนั้นเป็นเบอร์ที่แม่ของศักดิ์ได้เปิดเอาไว้ก็มีแต่เบอร์ของแม่ของศักดิ์ที่โทรหาเบอร์นั้นเบอร์เดียวมันแปลกที่แม่จะใช้เบอร์โทรหาตัวเอง จินจึงบอกให้บอยไปตามสืบเบอร์นั้นมาให้ได้หลังจากนั้นจินก็กลับมาหาประเสริฐพ่อของเขาซึ่งประเสริฐเป็นผู้ที่มีอำนาจมีหน้าที่การงานมีอิทธิพลใหญ่โตและเขาก็เคยแก้ปัญหาใหญ่ๆให้กับจินจินได้บอกกับประเสริฐไปว่าเขารู้สึกว่าศักดิ์เหมือนจะมีแผนการจะมาเปิดโปงเขาประเสริฐจึงบอกไปว่าจะกลัวอะไร ถ้าเกิดว่าศักดิ์มาเปิดโปงศักดิ์ก็เป็นคนผิดด้วยหรือถ้าเกิดว่าศักดิ์มาแฉจินจริงๆประเสริฐก็ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาโดมได้มาหารุ่นพี่ที่มีชื่อว่ายอดที่เขารับงานตามสืบคดีเกี่ยวกับพรรคการเมืองของประเสริฐอยู่โดยที่เขารับงานจากพรรคตรงข้ามซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่พรรคก็ได้เรียกทั้งสองคนเพื่อมาอัปเดตข้อมูลโดยที่เขาได้ยื่นรูปถ่ายให้กับยอดแล้วก็โดมได้ดูเป็นรูปถ่ายที่เขาได้มาจากทางของโดมแล้วก็ยอดแต่รูปที่เขาได้มาอีกชุดหนึ่งเป็นรูปที่เขานั้นตามถ่ายจินจนได้รู้ว่าที่จินกำลังคบอยู่กับดาวก็มีรูปถ่ายที่ดาวอยู่กับประเสริฐเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่จึงสงสัยว่าทำไมพ่อกับลูกถึงอยู่กับผู้หญิงคนคนเดียวกันจะเป็นการแชร์ผู้หญิงคนเดียวกันหรือจะเป็นคบกันลับหลังเรื่องนี้ก็สามารถเอามาเล่นงานพรรคประเสริฐได้เหมือนกันเขาจึงให้โดมไปช่วยสืบเรื่องราวตัดไปที่แพรซึ่งเธอได้มาฝึกการต่อสู้กับลุงทศแต่ว่าเธอนั้นก็พลาดจนทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งแต่ก็ยังถูกลุงทศนั้นจัดการกับเธอจนเธอนั้นล้มไปและลุงทศก็ถามแพรไปว่ารู้ใช่ไหมว่าจุดอ่อนของมันอยู่ตรงไหนซึ่งแพรได้ฝึกซ้อมเพื่อจะไปเล่นงานจินและเธอก็สามารถล้มลุงทศจนได้หมอบัวจึงมาถามว่าทำไมวันนี้แพรถึงไม่ไปสปาแต่แพรก็บอกไปว่าเมื่อจินเห็นหน้าแพรมันก็ไม่ยอมให้ดาวมาเข้าสปาอีกเลยแต่ไปที่ดาวที่มานั่งเดทกับจินซึ่งเขานั้นพยายามหาโอกาสพิเศษเพื่อไม่ให้ดาวไปเจอกับแพรอีกเขาจึงเอา member ฟิตเนสที่มีชื่อเสียงมากๆมาให้กับเธอซึ่งก็เป็นฟิตเนสที่มีราคาสูงๆเพื่อให้ดาวไปเล่นที่นั่นแทนเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเจอกับแพรอีกขณะนั้นดาวก็ได้ถ่าย story แล้วก็ติดหน้าของจินแต่จินก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและบอกว่าเขามีหน้าที่การงานมีตำแหน่งจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ดาวจึงพยายามถามว่าเมื่อไหร่เธอจะสามารถถ่ายจินลง story ของเธอได้แต่จินก็ไม่ตอบขณะนั้นมือถือของศักดิ์ก็ได้ส่งข้อความมาหาจินบอกว่ามึงเชื่อเรื่องเวรกรรมไหมมึงคิดจะทิ้งกูใช่ไหมจินดาวจึงถามไปว่าจินทำไมทำหน้าแบบนั้นคุยกับใครเหรอจินจึงบอกไปว่าไม่มีอะไรคุยกับเพื่อนเท่านั้นจินได้กลับไปหาพ่อของเขาและบอกว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจศักดิ์พอคิดว่าศักดิ์กำลังจะแฉเขาประเสริฐจึงบอกไปว่าแฉเรื่องอะไรจินจึงบอกว่าก็เรื่องที่ประเสริฐเคยช่วยเหลือเขามาในอดีตประเสริฐจึงถามไปว่าแล้วทำไมศักดิ์มันถึงรู้จินจึงบอกว่าเขาอาจจะเมาและเผลอพูดไป ซึ่งก็ทำให้ประเสริฐนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงขั้นมาตบหน้าจินและบอกว่าไปจัดการให้เรียบร้อยไปตามหาตัวไอ้ศักดิ์ให้เจอและใครที่รู้เรื่องก็ให้ไปจัดการให้หมดอย่าให้เขาต้องมาคอยเก็บกวาดให้อีกซึ่งก็ทำให้จินนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับประเสริฐแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดของเขาเท่านั้นเขาทำได้เพียงแค่รับปากผู้เป็นพ่อเรื่องราวย้อนไปในอดีตในสมัยเรียนจินเคยคบอยู่กับแพรที่เป็นน้องสาวของหมอบัวจริงๆแพรตื่นขึ้นมาในห้องของจินในสภาพหลังจากที่เธอกับจินได้มีอะไรกันแล้วแต่แพรนั้นไม่ได้ยินยอมแล้วก็ถามจินไปว่าจินเอายาอะไรให้กับเธอกินจินจึงบอกไปว่าทำไมต้องตกใจขนาดนั้นเรากำลังคบกันอยู่เรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้แต่แพรก็บอกไปว่าเธอไม่ได้ยินยอมจินจึงบอกว่างั้นต่อไปเขาจะขอแล้วกันนะแล้วเขาขออีกได้ไหมแต่ว่าแพรนั้นก็ผลักจินออกไปแล้วก็จะไปแต่งตัวจินเขาจึงเอื้อมมือไปหยิบยานั่นเมื่อแพรได้แต่งตัวออกมาที่ด้านนอกก็เห็นว่าเพื่อนของจินนั่งอยู่ด้านนอกเต็มไปหมดแถมยังกำลังนั่งดูกล้องที่ถ่ายอยู่ในห้องจินอีกด้วยจินเข้ามาโอบแพรแล้วบอกกับเธอไปว่าจะรีบกลับไปไหนล่ะอยู่สนุกกับเพื่อนๆของเขาก่อนซึ่งเพื่อนๆของจินก็มาจ้องมองแพรด้วยสายตาที่หื่นกามมากๆและจินก็ผลักแพรไปให้กับพวกมันเรื่องราวตัดมาณปัจจุบันขณะที่จินกำลังคิดเรื่องนี้อยู่บอยก็ได้เข้ามารายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการตามหาตัวของศักดิ์ไม่เจอจินจึงไล่บอยออกไปและบอกว่าไปตามมันมาให้เจอตัดมาที่คลินิกของหมอบัวขณะที่แพรลงลิฟต์มาก็ได้มาเจอกับโดมที่เขาก็ตั้งใจมาหาแพรเช่นเดียวกันเขาต้องการจะมาขอบคุณเธอเรื่องที่เธอเอาฮาร์ดดิสก์ไปให้กับเขาซึ่งโดมก็บอกกับแพรไปว่าเขาไม่ได้บอกนักข่าวเรื่องที่ว่าแพรไปช่วยแม่ของศักดิ์แพรจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแพรจึงบอกกับโดมไปว่าโดมอย่ามายุ่งเรื่องนี้เลยดีกว่าโดมจึงบอกไปว่าเขาไม่ยุ่งไม่ได้ขณะนั้นโดมก็เหลือบไปเห็นผู้ชายสองคนที่เหมือนจะมาดักสะกดรอยตามแพรโดมจึงถามไปว่าที่นี่มีกะด้วยเหรอแพรจึงหันไปดูเธอจึงบอกว่าน่าจะเป็นคนของจินแต่เธอก็ไม่ได้กลัวอะไร โดมเขาจึงเล่าให้กับแพรได้ฟังว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเขาจึงจะช่วยแพรออกไปจากที่นี่โดยไม่ให้พวกมันนั้นตามได้ก็เลยให้แพรไปรอที่หลังคลินิกแล้วเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับแพรไปส่งที่ด้านนอกขณะที่ทั้งสองคนกำลังนั่งซ้อนรถไปด้วยกันความทรงจำในอดีตของลินินก็เหมือนยังคงอยู่ในใจของเธอที่ได้ใกล้ชิดกับคนรักของเธออีกครั้งแพรก็บอกให้โดมนั้นจอดรถและเธอจะให้หมอบัวมารับที่นี่ซึ่งโดมก็บอกว่าดีแล้วเธอจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนตอนนั้นลินินเมื่อไปมีเรื่องกับพวกมัน พวกมันก็ส่งคนมาจนทำให้ลินินนั้นหวาดกลัวทำอะไรไม่ได้ โดมได้แต่อยู่ข้างๆเธอเท่านั้น โดมได้เตือนแพรไปว่า ถ้าเกิดว่าแพรนั้นทำอะไรพวกมันไม่ได้ พวกมันคงไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ แต่แพรก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าเธอทำอะไรพวกมันไม่ได้ เธอคงไม่คิดจะเล่นงานพวกมันหรอก ตัดกลับมาที่จิน ที่ตอนนี้บอยได้มารายงานเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์ของศักดิ์เพราะว่าตามสืบจนได้รู้ว่าพิกัดโทรศัพท์ลับของศักดิ์นั้นอยู่ที่ไหน จินจึงบอกว่าเดี๋ยวออกไปเลย จินจึงจะออกไปที่สถานที่แห่งนั้น แต่บอยก็บอกไปว่าไม่ต้องแล้ว เพราะว่าโรงแรมที่ศักดิ์อยู่ ตอนนี้มีคนไปพบศพของศักดิ์ที่เสียชีวิตมาแล้วมากกว่า1สัปดาห์ ซึ่งก็ทำให้ตัวของจินนั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่รู้ว่าคนที่ส่งข้อความถึงเขาเป็นใคร และเรื่องราวทวงใน EP ที่ 8 ก็ได้จบลง ซึ่งใน EP นี้นะครับ คนที่กำลังจะถูกเล่นงานคนต่อไป นั่นก็คือจินนั่นเอง และปมหลังที่แพรน้องสาวของหมอบัวนั้นถูกกระทำก็คือมาจากความเลวของจินนั่นเอง จึงทำให้เป็นต้นเหตุที่แพรต้องเสียชีวิตไป ซึ่งก็เป็นความแค้นของหมอบัวด้วยนะครับ ที่เธอต้องให้ลินินที่อยู่ในใบหน้าของแพรเนี่ยมาจัดการกับจินอีกทีหนึ่งแต่ว่าเธอจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ อันนี้ต้องมารอติดตามชมนะครับสำหรับคนที่รอไม่ไหวเนี่ยสามารถสมัครพรีเมียมและดูในโมโนแม็กได้แล้ววันนี้ถึง EP ที่ 10 เลยนะครับ ส่วนคนที่ต้องการจะไปฟังคลิปสปอยที่ผมเคยสปอยไว้ในคลิปก่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ